การที่เขาไม่ได้ทำมาหากินในพื้นที่ตัวเองมาทำพึ่งพาอาศัยในทุน <laughs> หรือว่าผู้ประกอบการที่ก็ใจดีนะจ้างเขาอะ แต่รู้ไหมส่วนใหญ่จ้างในแรงงานขั้นต่ำสุด นั้นเขามีชีวิต 20-30 ปีกับการมีแรงงานของเขาอะแล้วใช้เอาแรงงานมาแลกเงินนะคะเขาได้แรงงานขั้นต่ำเพราะว่าธุรกิจของเราผลิตสินค้าราคาถูกแล้วก็ mass production นั้นคนส่วนใหญ่เหล่านั้นเนี่ยลืมตาอ้าปากได้ก็คือแค่พอมีพอกินแล้วเขาก็ยังเป็นคนจนอยู่เพราะสุดท้ายอะแรงในอายุที่เขาทำไป 20-30 ปีมาเป็นพนักงานลูกจ้างเนี่ยมันเริ่มหมดพอแรงเริ่มหมดค่าแรงก็ไม่ได้ขึ้นมากถ้าเทียบกันนะคะมันทำให้ประเทศเราอะค่ะไม่ไปไหนนั้นการพัฒนาในแง่ของศักยภาพบุคคลก็ไม่ได้ไปไหนมากโอเคมีความรู้ความสามารถในการทำงานเหล่านั้นแต่ภาพรวมแล้วอะค่ะเรายังไม่ได้พ้นความยากจนแบบเดิมที่แย่กว่าคือพอหมดแรงในการทำกับธุรกิจกลับไปอยู่ในถิ่นฐานเดิม ไม่มีทรัพยากรเหลือให้เขาทำไม่ใช่ทรัพยากรในบ้านนะทรัพยากรสิ่งแวดล้อมมันถูกทำลายจะไปเพาะปลูกน้ำตอนนี้แล้งจะไปทำธุระอื่นๆปรากฏว่าที่ดินที่บรรพบุรุษมีก็จำหน่ายจ่ายขายหรือว่าแลกมาซึ่งเงินในการเลี้ยงชีพนั้นเขากลับไปเขาไม่เหลือทรัพยากร ต้องบอกว่าธุรกิจใหญ่เขามีเหตุผลของการมีอยู่ของธุรกิจ เขาต้องการอยู่ในระยะยาวไกลการที่เขาจะอยู่ได้ก็ต้องมีคนที่เป็นผู้บริโภคมาซื้อสินค้าและบริการของเขาอีกนานๆในทางกลับกันแล้วเขาจะเอาสินค้าและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาจากที่ใดถ้าทรัพยากรเขาใช้แล้วมันหมดไปแล้ว เขาก็ต้องรักษาอนุรักษ์คุ้มครองปกป้องทรัพยากรที่เขาจะต้องใช้อีกนานบางบริษัทอยู่มาแล้ว100กว่าปีเขาอยากอยู่อีกนานๆนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคือการมีส่วนร่วมของสรรพสิ่งเขาทำแสดงว่าเขาต้องตอบโจทย์แล้วแหละมีคนมาซื้อสินค้าและบริการเขานานๆอ่ะแต่เขาจะอยู่ไม่ได้เพราะเขารู้ว่าโลกเราอ่ะมันเริ่มรวน นึกออกไหมคะทรัพยากรมันไม่เหลือมันล่อยหลอแล้วเขาต้องไปแย่งชิงการใช้ทรัพยากรเหล่านั้นมันไม่ work ละนั้นการที่เขาต้องปกป้องทรัพยากรอ่ะเขาจะไปทำให้ราคา เหมือนกับไป pledge ราคาไว้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันมีอีกหลายปัจจัยเนาะว่าของที่มันจะหมดไปมันหมดจริงๆทีเนี้ยมันก็ต้องเริ่มมีหลักคิดว่าการมีส่วนร่วมกับชุมชนจะทำยังไงให้ชุมชนน่ะยังอยากที่จะกลับมาซื้อสินค้าและบริการของเขาด้วยเหตุผลอื่นบางครั้งอาจจะไม่ต้องขายของตรงๆละแต่ว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์กับคนในชุมชนที่ยังเป็นมิตรและเอื้อเฟื้อกัน อีกแบบหนึ่งก็คือความสัมพันธ์กับสรรพสิ่ง ที่ไม่สามารถพูดได้ก็คือสิ่งแวดล้อมนั่นแหละ กับทรัพยากรนะเขาต้องพิจารณาแล้วล่ะค่ะว่าเขาจะพึ่งพาทรัพยากรเดิมอีกต่อไปไหมเขายังต้องใช้พลังงานยังต้องใช้น้ำคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเขารู้อยู่ว่าต่อไปนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถคาดการณ์ตามสถานการณ์เพราะความรวนของโลกเนาะมันเกิดวิกฤตที่เขาไม่สามารถพยากรณ์ได้อีกต่อไปว่าปกตินะฤดูแล้งมันจะเกิดขึ้นแล้วก็จะเกิดน้ำทะเลหนุนนั้นน้ำมันจะเค็มนั้นตอนที่เขาจะเอาน้ำเข้ามาสู่กระบวนการผลิตเนี่ยเขาจะต้องไปกรองน้ำแต่ตอนนี้น้ำเค็มอ่ะขึ้นมาทุกปีทุกปีปริมาณความเค็มอ่ะนะคะฉะนั้นเขาก็รู้แล้วว่าชุดกรองเขาเอาไม่อยู่ดังนั้นค่ะการที่เขาไม่สามารถพยากรณ์ได้อีกต่อไปอ่ะมันคือวิกฤตละ เขาก็ต้องจัดการตัวเองละว่าทำอย่างไรให้เขาตัดปัจจัยน้ำซะเราจะไม่ใช้น้ำมันก็เลยเกิดกระบวนในการที่จะต้องเปลี่ยนผ่านธุรกิจนะคะกลายเป็นกระบวนการที่เป็นการที่จะลดความการพึ่งพาทรัพยากรแบบนั้นฉะนั้นการที่เราผู้ประกอบการอะเริ่มคิดได้ละว่าเราจะไม่พึ่งพาสรรพสิ่งแบบนี้เนี่ย แล้วเราจะไปทำธุรกิจแบบเดิมได้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนวิธีผลิตทำอย่างไรให้การผลิตสินค้าเราไม่ต้องใช้น้ำหรือในทางกลับกันถ้ายังจะต้องมีน้ำงั้นเราไปผลิตน้ำกับธรรมชาติไปช่วยธรรมชาติผลิตก็หา solution ใหม่ๆเพื่อทำให้กระบวนการจัดคืนน้ำสู่ธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงเขาก็สามารถที่จะเอาน้ำที่เขาคืนกลับไปให้ธรรมชาติละและธรรมชาติสร้างน้ำขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเอากลับมาใช้ในฤดูกาลหน้าได้ค่ะกระบวนการตรงนี้มันเริ่มมาแล้วค่ะ ต่อมาธุรกิจอื่นๆน่ะถ้ามองด้วย scale inner คือว่าการที่เขามีกระบวนคิดในการที่จะทำธุรกิจแล้วสอดคล้องกับสรรพสิ่งเนี่ยเขารู้ปัญหาเขาต้องหาวิธีการแก้อุปสรรคและปัญหา งั้นเขาก็ต้องหา solution การหา solution มันจะกลับมาที่ relating ละค่ะว่า เขาพึ่งพาอะไรอยู่แล้วเขาจะหยุดการพึ่งพาลดความพึ่งพาได้อย่างไร ต่อมาการทำงานเป็นทีมมันเป็น collaboration แน่นอนอันนี้ภาคธุรกิจน่าจะทำได้ดีเรื่องของการหาพันธมิตรร่วมธุรกิจพันธมิตรร่วมไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคู่ค้าหรือคู่แข่งนะ บางครั้งค่ะเวลาเราทำธุรกิจพันธมิตรร่วมอย่างเช่นถ้าเราขายผลิตภัณฑ์การเกษตรพันธมิตรเราคือห้างที่จะเอาสินค้าเราไปขายใช่ไหมโรงแรมคนที่จะเอาของออร์แกนิกเราไปแล้วทำคุณค่าของมันบนจานอาหารอย่างเงี้ยเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้มากมายฉะนั้นการหา networking collaboration เนี่ยมันเลยจำเป็นทีนี้ย้อนกลับมาค่ะว่าถ้าเราเป็นคนตัวเล็กลงไปอีกเป็นผู้ประกอบการรายย่อยอ่ะเราต้องหาเพื่อนคนที่คิดคล้ายๆกับเราตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเราอยู่ในชุมชนแล้วร้านเราเล็กๆอ่ะเราคงไม่ได้เอาของไปขายโรงแรมเผลอๆเราก็ไม่มีทรัพยากรเองเราแค่ซื้อมาขายไปอ่ะ แต่เราทำยังไงให้ชุมชนของเราน่าอยู่อ่ะแล้วก็ชวนร้านข้างๆนึกออกไหมคะรวมตัวกัน 10-20 ล้านรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นอะไรบางอย่างทำให้มันมีกลิ่นอายของความน่าอยู่น่าอาศัยมันจะดึงดูดให้คนน่ะไหลเข้ามา อยากที่จะมาเยี่ยมมาชมพื้นที่ชุมชนของเราเราก็สร้างสีสันตรงนั้นได้โดยที่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากแต่เราใส่ใจผู้คนและชุมชนมากขึ้น อย่างเงี้ยก็เป็นวิธีคิดว่างั้นกลับมาหาว่าธุรกิจของเราเรามีตัวตนไงเรามี being แล้วการที่เรามีศักยภาพอยู่เนี่ยเราอาจจะต้องปรับอะไรบางอย่างเพื่อให้มันสอดรับกับเพื่อนที่อยู่ด้วยกันในชุมชนด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ การวัดและประเมินตัดสินโลกใบนี้มันไปตัดสินในเชิงรูปธรรมที่เป็นเชิงวัตถุนิยมกับการบริโภคมันเลยต้องผลิตให้มากซื้อให้มากขายให้มากแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดความทุกข์ให้มากทีเนี้ยพัฒนาภายในมันไม่พอเอาตรงๆเลยนะเพราะว่าเราถูกเร้า กับความต้องการ
จากภายนอก
จากภายนอกก็คือกิเลสมันเร่งค่ะ
ไม่ได้ไปกลับ
ความหมายก็คือยับยั้งชั่งใจนั่นแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจำเป็น หรือไม่จำเป็นดังนั้นการที่เขาว่าหลงเข้าไปกับสื่อกระแส บริโภคนิยมเนาะเขาก็เลยต้องมีตามคนอื่น <laughs> การที่เราจะไปบริโภคของเหล่านั้นนะผู้ผลิตเขาก็ยิ่งสปอยเราเขาก็จะทำให้เสียดุลการค้าทางธุรกิจมันก็ไม่ยั่งยืนต้องขนส่งของจากแดนไกลเพื่อเอามาให้เราในทางกลับกันถ้าเราอุดหนุนของในสังคมชุมชนใกล้ตัวมันก็ทำให้เรากินและเปลี่ยนโลกนี้ได้ไอ้แค่เริ่มจากตัวเองอ่ะคือไม่ไหลไปตามกระแสบริโภคหรือไม่ไหลไปตามกระแสต่างชาติอย่างเงี้ยมันต้องมีพละกำลังภายในซึ่งอันเนี้ยมันเกิดจาก being มันเลยต้องโยงกลับมาว่าเราตัวเองมีไหม <laughs> ถ้าไม่มีพลังจากข้างในมันก็คือไม่สามารถตัดสินใจ ที่จะต่อสู้ กับตัวล่อตัวหลอกตัวหลอกเหล่านั้นได้อย่างนี้นะ เราเริ่มบอกตัวเองได้ไหมว่าเราอะต้องการอะไรกันแน่ทุกวันนี้การที่เรายังไม่ได้เชื่อมโยงกลับมาที่ตัวตนของตัวเราเนี่ยเราจะบอกไม่ได้ว่าเราอะมี want หรือมี need อะไรส่วนใหญ่จะรู้แต่ want อยากได้โน่นนี่นั่นและไหลไปตามกับกระแสที่สังคมบอกที่โฆษณาบอกว่าเราควรจะมี การบริโภคของตามกระแสค่ะ มันจะใช่ตัวเราเองจริงหรือเปล่าในขณะเดียวกันถ้าเรารู้ว่ามันต่างกันนะระหว่าง want กับ need want เนี่ยคือเราอยากมีอยากเหมือนคนอื่นแต่ need เนี่ยคือความจำเป็นจริงๆแล้วเนี่ยตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเราจะทาน อาหารที่มันดีต่อตัวเราอ่ะ มันคืออะไร มันคือคุณค่าของสารอาหารไงมันไม่ใช่อาหารที่ต้องเป็นแบรนด์ยี่ห้ออะไรสิ่งที่เคลือบอยู่อย่างเช่น มันเป็นอาหารต่างชาตินะมันดูดีนะมันเป็นอาหารที่มีรสชาติมาจากแดนไกลอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริงหรือเปล่า ถ้าเราเป็นปัจเจกบุคคลแล้วเรามีความรู้เนื้อรู้ตัวพอค่ะเราก็จะเลือกได้ว่าเอ๊ะจริงๆเราเลือกของที่ดีต่อเราดีกว่าที่มันจำเป็น เราก็จะตัดไอ้เรื่องที่ want ออกไปแล้วเอาแต่ need คือความจำเป็นตรงมาเข้าสู่ตัวเรา นี่ในทางกลับกันค่ะเราอาจจะไม่ได้เป็นคนเดียวที่เราอะรู้ความต้องการของตัวเราเราอาจจะต้องปฏิเสธ กระแสที่มันมาหลอกล่อเราให้ได้ไอเนี่ยเรื่องของการยับยั้งชั่งใจเนี่ยมันต้องใช้พลังจากภายในเยอะมากนะคะที่เราจะต้องปฏิเสธให้ได้ว่าเราไม่ต้องการให้มาหลอกเรานะของราคาแพงๆมันไม่ได้ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นกลับมาที่ปัจเจกบุคคลตรงเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่าการรู้เนื้อรู้ตัวมันก็คือการรู้ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ใช่ไหมคะแต่ว่าต้องเชื่อมโยงได้ค่ะเชื่อมโยงหมายถึงเชื่อมโยงกับสรรพสิ่งเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราเลือกที่จะบริโภคใช่ไหมคะกลับมาเรื่องของการทานอาหารกันแล้วกันถ้าเรารู้ว่าตัวเราเองอ่ะหากเราเริ่มที่จะปฏิเสธสินค้าที่มันเป็นบรรจุแพคเกจจิ้งมาเยอะๆหลายๆชั้นหลายๆห่อเนี่ยเอ๊ะมันก็ดีนะงั้นเราจะบริโภคของที่เป็นอาหารที่อยู่ที่ร้านอาหารทานที่นั่นเสร็จสรรพก็จะไม่มีการนำเอาแพคเกจจิ้งหรือขยะเนี่ยย้ายถิ่นออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นมันก็ลดการขนย้ายลดการมีขยะเรากลับมาเลือกที่ดีต่อเราจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่ากินเปลี่ยนโลกปัจเจกบุคคลน่ะต้องใช้พลังเยอะนะในการตัดสินใจในแต่ละวันว่าเราจะกินเปลี่ยนโลกยังไง ซึ่งอาจจะไม่ต้องคิดทุกครั้งทุกมื้อมันจะเครียดไปค่ะเรารู้แค่ว่าเราต้องเปลี่ยนอุปนิสัยพอมันเปลี่ยนอุปนิสัยเวลาเราเลือกเนี่ยเราก็จะเลิกไปเอาแบรนด์ละเราก็จะเริ่มมาที่ท้องถิ่นละเวลาเรามองหาร้านอาหารแบบไหนเราอยากจะทานแบบไหนเราก็จะเริ่มสอนตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะเราจะ relate ตัวเองไปกับสินค้าแบบไหน แล้วมันก็จะเริ่มเข้ามาหาตัวเรามากขึ้นว่าแล้วเราจะเชื่อมสัมพันธ์กับการกินอยู่แล้วก็ชวนเพื่อนเวลาเราบอกเพื่อนว่าจะไปอุดหนุนกันเราก็จะไปอุดหนุนร้านดั้งเดิมมากกว่าไปร้านใหม่ๆแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องกีดกันร้านใหม่ๆนะเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการแบบไหนมากขึ้นค่ะแล้วการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเกิดจากการที่เรามีตัวตนที่ชัด มันจะมีอีกหลักคิดหนึ่งคือปรัชญาจากเศรษฐกิจพอเพียงรอบรู้รอบคอบระมัดระวัง ทำธุรกิจรอบรู้หรือยังหลอกตัวเองหรือหลอกการทำธุรกิจไปเรื่อยๆเพื่อเอาแต่เงินเนี่ยมันก็คือเราไม่ได้รู้จริง เทคโนโลยีเรารู้หรือเปล่า knowledge เรา know how เรามีไหมการที่เราต้องรอบรู้อะตัวเนี้ยก็ต้องเป็นตัวสติ ต่อมาเรื่องของรอบคอบการที่เราจะต้องทำ เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันส่งผลกระทบต่อสรรพสิ่งอะค่ะส่วนใหญ่จะขาดความรอบคอบต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นไรมั้งขุดไปเหอะเอาบ่อเดี๋ยวฝนก็ตกแต่เราไม่รู้หรอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเราทำลายทรัพยากรอะไรไปที่อาจจะมีคุณค่าอยู่เนาะ เสียดายมากเลยอย่างเช่นประเทศไทยกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากว่าเราไม่รอบคอบไม่ระมัดระวังอ่ะเราก็เปลี่ยนผ่านจากพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ของปากแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตกรุงเทพกลายเป็นหมู่บ้านกลายเป็นนิคมอุตสาหกรรมแล้วเราก็ทับดินดีๆที่อุดมสมบูรณ์ในโลกนี้ค่ะดินที่อุดมสมบูรณ์มีน้อยมากโดยเฉพาะภาคกลางอะค่ะดินดีๆที่เคยปลูกข้าวดินดีๆที่เคยทำอาหารและผลไม้อร่อยตอนนี้เขาอยู่ใต้อาคารโกดัง ของดีๆที่มีอยู่อะ ทรัพยากรในแผ่นดินเราอะมันก็สลายหายไปอย่างเงี้ยเป็นต้นฉะนั้นการที่เราไม่รอบคอบไม่ระมัดระวังในการทำธุรกิจอะมันไม่ทันได้เห็นในวันนี้เนาะแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาค่ะแล้วทำให้เราได้เห็น ก็เลยกลับมาว่าตัวสติเองเนี่ยมันจะอยู่ในปรัชญาของวิถีคิดทำธุรกิจทำอย่างไรให้เราพอประมาณ ทำธุรกิจแค่ไหนให้กับผู้บริโภคเรายังต้องการผลิตเยอะๆ เพื่อขายของเยอะๆสุดท้ายขายไม่หมดก็มาดั้มราคาของที่ผลิตออกมาได้จริงๆแล้วมันอาจจะอยู่แค่ 30-40% และอีกที่เหลือเนี่ยไปทำลายทรัพยากรแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา นั้นเราก็ต้องยับยั้งชั่งใจว่ากระบวนการการผลิตเนี่ยทำอย่างไรให้เราพอประมาณไม่ได้ประมาณด้วยการทำการตลาดไว้ก่อนแล้วบอกว่าคนจะต้องมีดีมานด์แต่ประมาณว่าเราจำเป็นในการทำธุรกิจนั้นหรือเปล่า ธุรกิจที่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยอันดับแรกทักษะแรกคือเขาต้องรู้คิด ว่าไม่ได้คิดเพื่อตัวเอง ถ้าเขาจะอยู่รอดได้อะเขาต้องคิดคนที่มีบุญคุณกับเขาก็คือลูกค้าสังคมชุมชนเนี่ย เหมือนเขาต้องกตัญญูต่อแผ่นดินอะ ว่าเขาพึ่งพาอาศัยคนเหล่านี้อยู่เนาะฉะนั้นการที่เขาจะเปลี่ยนตัวเองได้อะค่ะมันคือความเชื่อหรือ mindset ที่ต้องเปลี่ยนไปแต่ทีนี้มันไม่ได้ทำได้โดยการอยู่ๆก็เขียนแผนธุรกิจแบบมี mindset มันไม่ได้เปลี่ยนจากตัวตนไงคะมันต้องกลับเข้ามาว่าแล้วเขาว่าอยากทำธุรกิจไปเพื่อสิ่งใดมันจะกลับมาตั้งคำถามใหม่เหมือนหาวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการมีอยู่ของธุรกิจแหละเขาสืบสานธุรกิจมาจากเจเนอเรชันก่อนหน้านี้ทำไปเพื่ออะไรทำเพื่อให้เพื่อบรรพบุรุษเขารู้ว่าธุรกิจเขายังมีอยู่ <laughs> หรือเขาทำไปแล้วเนี่ยมันดีต่อผู้คนธุรกิจนี้ดีต่อสังคมแล้วเขาภูมิใจก็กลายเป็นธุรกิจคิดดีเป็นปรัชญาในการทำธุรกิจ ฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนวิธีคิดอะค่ะมันเป็นทั้งทัศนะความเชื่อเนาะและสุดท้ายเนี่ยถ้าเขาหาเจอเขาจะเจอเลยว่าปรัชญาของการทำธุรกิจคิดดีนะคืออะไรและทำให้เขาอยู่ในสังคมแล้วมันตอบโจทย์ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ